แม่ค่ะแม่
อืม
แม่คะแล้วทำไมเธอสวยจังเลยอ่ะ
ฉันเหรออืมฉันสวยอยู่แล้ว
แล้วทำไมผมเธอสั้นเหมือนพ่อเลยอ่ะ
อืมไม่ได้สั้นนะยาวอยู่นะ
ยาวอยู่มันสั้นมากเลยเพราะเธอ หนูรู้แล้วว่าเธอไป ตัดผมมา
โอ้โห
เธอพาหนูไปอยู่กับพี่ชากับอาติกับพี่พลอยแล้วกับน้องบลี แล้วก็กับพ่อของน้องบลีแล้วแม่ไปตัดผมหนูก็ร้องไห้ตีแกล้งหนู
โอ้โหโดนแกล้งอย่างนั้นเหรอ
โดนแกล้ง
แล้วโอ้โหทำไมหน้าเธอกับหน้าฉันใหญ่เท่ากันเลยล่ะ
ไหน
นี่ เท่ากันไหม
อืมน่าจะเท่ากัน เนี่ยเห็นไหมผมหนูก็ยาวมากเลยนะ
อือหือตรวจสอบหน่อยสิ โอ้โห ยาวจริงของฉันเหรอ
ของเธอ
โอ้โห สั้นมาก
ของหนูยาวกว่าของเธอสั้นมาก
อือหือ
แล้วเธอของเธอจะมัดผมได้ยังไงเนี่ยของเธอสั้นมากของหนูมัดผมได้ของหนูไม่สั้นของหนูยาวมาก
อืม
แล้วดูสิเนี่ยแถมผมหนูยังเป็นสีดำแม่คะหนูยังแถมผมเป็นสีใสรุ้งอ่ะ
อือหือแล้วของฉันล่ะ
เป็นสี เธอของผมเธอเป็นสีเขียวของผมหนูเป็นสีใสรุ้ง
โอ้โห เราสวยเกินไปนะ
นั่นนะคะหนูอยากได้ผมสีใสรุ้งอ่ะ
เนี่ยเธอก็บอกว่าสีใสรุ้งไงไม่ใช่หรือไง
แม่คะอยากได้ผมสีใสรุ้งอยากได้ฟางสีใสรุ้งอ่ะ
โอ้ยอยากได้เยอะเกิน
คุณแม่คะหนูอยากได้บ้านสีใสรุ้งอ่ะ
โอ้โห ต้องหาเงินไปทำเองแล้วละมั้งเนี่ย
หนูอยากได้ตู้เสื้อผ้าสีใสรุ้งเซอร์เกอร์สีใสรุ้งประตูห้องนอนสีใสรุ้งแล้วประตูบ้านสีใสรุ้งแล้วก็ประตูปิดแล้วรถเราเป็นสีใสรุ้งมีดเราเป็นสีใสรุ้งกระทะเราเป็นสีใสรุ้งหม้อเราเป็นสีใสรุ้งข้าวเราเป็นสีใสรุ้งเสื้อผ้าเราเป็นสีใสรุ้งแล้วก็แต่งหน้าเราเป็นสีใสรุ้งครีมเป็นสีใสรุ้งเสื้อผ้าแล้วก็เสื้อเป็นสีใสรุ้งแล้วก็ลิ้นชักเป็นสีใสรุ้งแล้วก็ที่นอนเป็นสีใสรุ้งแล้วก็ผัวสีสีใสรุ้งแล้วก็ห้องน้ำสีใสรุ้งแล้วก็ทาหัวเป็นสีใสรุ้งแล้วก็โซอีเจเป็นสีใสรุ้งแปรงฟันเป็นสีใสรุ้ง
โอ้โห
<laughs> อยากได้ทั้งหมดสีใสรุ้งเลย
<laughs>